นี้จะเป็นเครื่อง ทำป๊อปคอร์นแก๊สเครื่องที่2ที่จะจัดส่งวันนี้นะครับ อันนี้เราจะมา recheck กัน อันนี้เป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบ อีกใบหนึ่งเอาไว้เป็นหม้อสำรองหรือว่าไว้สลับคั่วเวลากรณีออกหน้างานครับ เวลาคั่วต่อเนื่องเยอะๆแล้วหม้อสกปรกมากๆก็เอาอีกหม้อหนึ่งขึ้นมาใช้งานต่อได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปล้างหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการล้าง จะได้ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แต่แบบบางกรณีที่ทำเฉพาะในบ้านทำขายส่งอย่างเดียวหม้อใบเดียวก็เพียงพอครับ อันนี้เป็นหม้อสำรองเผื่อได้ โอเค มาดูกัน พลาสติกพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่ หุ้มอะคริลิกอยู่ตัวนี้ครับแกะออกได้เลย ตัวนี้ต้องแกะออกนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้ในการมองไฟ ความสำคัญในการทำป๊อปคอร์นคือความแรงไฟครับ ยังไงเราก็ต้องมอง สำคัญมาก ตัวนี้จะเป็นสูตรครับ จะส่งไปกับเครื่องใส่ไปไว้ให้ในหม้อ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยละเอียดอีกทีหนึ่ง วัสดุต่างๆจะใช้เป็นวัสดุ food grade ครับ จะไม่ได้ใช้เหล็กเลยในการประกอบเครื่อง เพราะว่า เหล็กกับอาหารมีปัญหาเรื่องสนิมแน่นอน หลีกเลี่ยงในการใช้ครับ ต้นทุนวัสดุก็จะแพงขึ้นมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าต้องใช้ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับ ไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊ก ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายชุดนี้เพิ่มให้ครับ เวลาใช้งานก็แค่เอามาเสียบตามสีตามขั้ว แดงขั้วบวกดำขั้วลบ อีกฝั่งหนึ่งก็เอามาคีบกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ครับ ตามสี ห้ามสลับเด็ดขาดแบตเตอรี่ไม่ใช่กระแสสลับครับ บวกคือบวกลบคือลบ ถ้าสลับช็อตทันที มาดูการใช้งาน เคาะมาฝั่งนี้ อันนี้เราเลือกเป็นระบบไฟบ้าน 220 โวลต์ ตามที่ติดไว้เลย ไฟแสดงสถานะสีแดง มอเตอร์ปรับความเร็วได้ mark การกวนรอบที่เหมาะสมตามจุดครับ มาดูใบพัดกัน ใบพัดกวนนิ่ง ถ้าฝั่งนี้คือทำงานโดยแบตเตอรี่ครับ กรณีที่เราไม่ใช้แบตเตอรี่เราก็ดึงออกได้เลย เลือกเฉพาะไฟบ้านก็เปิดมาฝั่งนี้ ถ้าใช้แต่ไฟบ้านเปิดมาฝั่งนี้ไม่มีปัญหาครับ ไม่ช็อต ไม่ต้องกลัว โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออก เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ตัวนี้มอเตอร์ตัวนี้รับประกันให้1ปี มีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลย ไม่มีปัญหา หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ล้างน้ำได้เลย ทั้งชุด หม้อเวลาล้างก็ยก ตัวนี้แล้วก็ล้างลูบล้างเหมือนภาชนะทั่วไป ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับไม่มีปัญหา แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำ หน้าตาแบบนี้ครับ จะมี2แบบจะมีสำหรับถังเล็กถังใหญ่ก็เป็นแรงดันต่ำ ก่อนใช้งานดูคลิปก่อนนะครับแรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาด ยังมีบางคนที่ยังใช้ผิด แรงดันสูง การดันแก๊สจะ ค่อนข้างแรงแล้วก็ พวกอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแรงดันสูง ห้ามใช้ การใช้งาน
ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนเห็นไหมครับ เปิดแบบนี้คือช่องอากาศเปิดสุด
กดแล้วก็บิด ไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าครับกรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟจะเปลี่ยนสีแบบนี้ง่ายๆคือมาดูที่ช่องอากาศ ความแรงไฟในการใช้นะครับ ไฟแรงเต็มก้นหม้อป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ แรงเต็มก้นหม้อยังไงดูในคลิปตอนทำครับจะไม่ได้ mark ไปให้นะครับเพราะว่าแต่ละคนจะมองจุด mark ไม่เหมือนกันก็จะเล็งแต่จุด mark ไม่มองที่ไฟเลย ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้โอเคครับ